ทำความรู้จักแพลตฟอร์ม MOOC ของทั้งในและต่างประเทศกันนะคะ Class Central ได้ทำการรวบรวมข้อมูลผู้ให้บริการระบบการจัดการเรียนการสอนออนไลน์สไตล์ MOOC ทั่วโลก ให้เราทำความรู้จักว่าในแต่ละประเทศมีระบบปฏิบัติการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่ชื่อว่าอะไรกันบ้างนะคะ ขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาก็มีระบบปฏิบัติการอยู่หลายระบบเลย ไม่ว่าจะเป็น Coursera edX Udacity หรือระบบอื่นๆนะคะ ถ้าเป็นประเทศเกาหลีใต้ก็จะเป็น K-MOOC ถ้าเป็นประเทศจีนนะคะ ก็จะเป็นซัวถังนะคะ ที่เป็นที่นิยม รวมถึงประเทศไทยก็มีระบบปฏิบัติการ MOOC เป็นของตัวเองที่ชื่อว่า Thai MOOC ค่ะ ข้อมูลผู้ให้บริการที่เป็น Top ไฟว์ ระดับโลกเลยนะคะ ที่ให้บริการในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ แล้วมีผู้คนสมัครเข้าไปเรียนออนไลน์ภายในระบบจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็น Coursera edX ซัวถัง FutureLearn Udacity โดยระบบของ edX เนี่ยก็จะเป็นระบบที่ให้บริการเป็น Open Source นะคะ ในหลายๆประเทศก็เริ่มนำตัว Open Source ตัวนี้ไปพัฒนาต่อยอดให้เป็นระบบ MOOC เป็นของตัวเอง อย่างเช่นประเทศไทยก็ได้นำระบบ edX เนี่ยมาพัฒนาให้เป็นระบบ Thai MOOC นะคะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้ออนไลน์ได้ฟรีค่ะ จากภาพที่ท่านเห็นนะคะ เป็นสถิติจำนวนรายวิชาบนระบบออนไลน์ MOOC นะคะ ในระยะเวลา เก้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีจำนวนรายวิชาเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยนะคะ โดยมีการรวบรวมข้อมูลจาก Class Central อีกเช่นเดียวกันนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยมีมากกว่า เก้าร้อยห้าสิบ มหาวิทยาลัยนะคะ ที่มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในรูปแบบของ MOOC มากขึ้นนะคะ รวมถึงมีผู้คนที่เป็นผู้เรียนในรูปแบบของออนไลน์เนี่ยมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านคนแล้วนะคะ ที่สมัครเรียนออนไลน์นะคะ รายวิชาบนระบบออนไลน์ก็มีมากกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน รายวิชานะคะ ที่อยู่บนระบบออนไลน์ที่ให้พวกเราเนี่ยสามารถไปลงทะเบียนเรียนรู้ได้ฟรีนะคะ ทีนี้หน่วยงานที่ให้บริการห้องเรียนออนไลน์ในรูปแบบ MOOC ในประเทศไทยนะคะ ก็มีหลายๆหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางด้านการศึกษา หน่วยงานเอกชน หน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็ให้ความสำคัญในเรื่องของการเผยแพร่ความรู้นะคะ ในรูปแบบออนไลน์ให้คนทั่วไปที่สนใจมาเรียนรู้ออนไลน์ได้ฟรีนะคะ หรืออาจจะเป็นบางหน่วยงานก็จะเป็นบริษัทเอกชนนะคะ ที่เอาบทเรียนน่ะมาแขวนให้เรียนรู้ฟรีบางส่วนนะคะ เพื่อจะดึงดูดหรือเชิญชวนให้ไปลงทะเบียนเรียนรู้เพิ่มเติมใน เนื้อหาที่เชิงลึกมากขึ้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบการนำเสนอของแต่ละที่ไปนะคะการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์นะคะ เราสามารถเรียนรู้ได้ anywhere anytime เลยนะคะ ไม่ว่าจะเรียนรู้ผ่านสมาร์ทโฟน คอมพิวเตอร์ หรือแท็บเล็ตนะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คืออาจารย์เจ้าของรายวิชาเนี่ยก็จะมีหน้าที่ในการดูแลควบคุมเนื้อหานะคะ กิจกรรมการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนเนี่ยสามารถวัดประเมินผลการเรียนรู้ของตนเองได้จากการเรียนออนไลน์ได้เลยนะคะ แล้วคุณรู้หรือเปล่าคะว่าแหล่งเรียนรู้ออนไลน์ที่เป็นสไตล์ MOOC ในประเทศไทยมีที่ไหนบ้างนะคะ ถ้าท่านรู้จักว่ามีที่ไหนบ้าง ลองมาร่วมแบ่งปันแหล่งเรียนรู้ออนไลน์เหล่านั้น ให้เพื่อนๆในห้องเรียนได้เรียนรู้ร่วมกันผ่านกระดานสนทนารายวิชาดูนะคะ